เห็ดฟาง Straw mushroom ค่ะ เห็ดที่กลมๆ ขาวๆ เป็นส่วนประกอบหลักของอาหารไทยหลายเมนู ทำไมเห็ดชนิดนี้ถึงถูกเรียกว่าเห็ดบัวมาก่อน และอย่างไร การค้นพบวิธีการเพาะเห็ดบนกองฟางข้าว ได้เปลี่ยนให้เห็ดฟาง กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยมาอย่างยาวนาน เรามาติดตามเส้นทางของเห็ดที่มีต้นกำเนิดจากดินแดนเอเชียชนิดนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Eatology เส้นทางอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูที่มาของเห็ดฟางที่เรามักเห็นในตลาด ทำไมเห็ดฟางถึงเป็นแหล่งโปรตีน และวิตามินที่ดีต่อสุขภาพ และอย่างไร เทคนิคการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า จึงช่วยให้คนที่มีพื้นที่น้อย ก็สามารถปลูกทานเองที่บ้านได้ เรามาเริ่มเรื่องราวของเห็ดที่เติบโตได้ง่าย และอร่อยนี้กันเลยค่ะ เห็ดฟาง มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะที่ประเทศจีนค่ะ ทำไมคนไทยในอดีตจึงเคยเรียกว่าเห็ดบัว ก่อนจะกลายเป็นเห็ดฟาง เพราะเห็ดชนิดนี้จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในบริเวณกองเปลือกเมล็ดบัวที่ถูกกระเทาะทิ้งไว้หลังเก็บเกี่ยวทำให้ชื่อเห็ดบัวเป็นชื่อที่ใช้เรียกมาแต่เดิม ก่อนที่คนไทยจะมีการส่งเสริมให้ใช้ฟางข้าว ในการบ่งบอกถึงจุดกำเนิดของชื่อเรียกที่เปลี่ยนไปตามวัสดุเพาะค่ะ การเพาะเลี้ยงเห็ดฟางในประเทศไทย เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2480 ค่ะ อย่างไรอาจารย์การชลวิจารณ์จึงสามารถเพาะเห็ดฟางได้สำเร็จที่สถานีกลางบางเขน เพราะท่านได้นำเชื้อเห็ดมาทดลองเพาะในห้องทดลอง และพัฒนาวิธีใช้ฟางข้าวเป็นวัสดุเพาะทำให้การเพาะเห็ดฟางสามารถทำได้ง่ายขึ้น และมีผลผลิตที่แน่นอน ซึ่งเป็นการก่อตั้งรากฐานที่มั่นคงให้กับอุตสาหกรรมเห็ดฟางของไทยตั้งแต่นั้นมาค่ะ การเพาะเห็ดฟางมีหลายวิธี แต่วิธีที่นิยมคือการเพาะบนกองฟางเตี้ยหรือในโรงเรือนค่ะ อย่างไรกองฟางจึงสามารถสร้างดอกเห็ดได้ เพราะเกษตรกรจะนำฟางข้าวหรือวัสดุเหลือใช้อื่นๆ เช่น เปลือกมันสำปะหลัง มาหมักและปรับความชื้นให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้เส้นใยเห็ดฟางเจริญเติบโตได้ดี ก่อนจะรวมตัวกันเป็นตุ่มเห็ด และพัฒนาเป็นดอกเห็ดที่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากฟางข้าวที่เป็นผลผลิตเหลือทิ้งจากการทำนาค่ะ เห็ดฟางเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากค่ะ ทำไมเห็ดฟางจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะเห็ดฟางให้พลังงานต่ำเพียง 35 กิโลแคลอรี่ต่อ 100 กรัม แต่มีโปรตีนสูงและมีไขมันต่ำมากๆ ทำให้การทานเห็ดฟางจึงช่วยให้อิ่มท้องและได้รับสารอาหารสำคัญอย่างวิตามิน B และวิตามิน C โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนัก ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเห็ดฟางเป็นอาหารสุขภาพอย่างแท้จริงค่ะ เห็ดฟางมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพของเราค่ะ อย่างไรเห็ดฟางจึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะเห็ดฟางมีวิตามินซีที่สูงพอสมควร และมีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายสามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ดีขึ้น รวมถึงมีงานวิจัยที่พบว่าเห็ดฟางมีสารที่ช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ มีการศึกษาพบสารสำคัญในเห็ดฟางที่น่าสนใจค่ะ ทำไมเห็ดฟางจึงถูกวิจัยว่ามีส่วนช่วยต้านมะเร็ง เพราะมีการค้นพบสารที่ชื่อว่าเวอร์วาท็อกซินในเห็ดฟาง ซึ่งถูกนำไปศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ในการยับยั้งและชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดในห้องทดลอง ทำให้เห็ดฟางถูกจัดเป็นอาหาร functional ที่มีแนวโน้มดีต่อการลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่การวิจัยทางการแพทย์เพิ่มเติมในอนาคตค่ะ เห็ดฟางถือเป็นดาวเด่นในครัวไทยเลยค่ะ ทำไมเห็ดฟางจึงเข้าได้ดีกับอาหารรสจัดอย่างต้มยำ เพราะลักษณะของเห็ดฟางมีความกรุบกรอบ และมีรสชาติที่อ่อนโยน ไม่กลบกลิ่นของสมุนไพรและเครื่องเทศ ทำให้มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวในเมนูยอดนิยมอย่าง ต้มยำกุ้ง แกงเลียง หรือแม้แต่นำไปผัดกับน้ำมันหอย ซึ่งการสะท้อนความอเนกประสงค์ของเห็ดฟางในสำรับอาหารไทยค่ะ เห็ดฟางมีประโยชน์คือเป็นแหล่งโปรตีนและใยอาหารชั้นดี ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน มีไขมันต่ำ และช่วยลดปัญหาไขมันในเลือดได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม โทษคือแม้จะน้อย แต่เห็ดฟางมีกรดยูริกในระดับหนึ่งทำให้ผู้ที่มีภาวะเกาต์หรือไตทำงานบกพร่อง ควรจำกัดปริมาณการบริโภค รวมถึงควรเลือกเห็ดฟางที่สดสะอาด เพื่อป้องกันอาการแพ้หรือท้องไส้ปั่นป่วนจากเห็ดที่ปนเปื้อนค่ะ เห็ดฟาง คือผลผลิตที่เกิดจากภูมิปัญญาในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ จากเห็ดที่ขึ้นตามเปลือกบัว สู่การเพาะเลี้ยงบนกองฟาง จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ ด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เห็ดฟางยังคงเป็นวัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้ในอาหารของเราค่ะ หวังว่าทุกคนจะมองเห็ดฟางด้วยความสนใจในเรื่องราวของมันมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ